ทำไมนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตร จึงไม่ไปนอนอยู่ในเรือนจำนี่คือเรื่องที่ประชาชนสงสัย ไม่ใช่เรื่องว่า ติดคุกแล้วมันเครียดการมาตะแบงแบบนี้ไม่เกิดประโยชน์ครับมีแต่จะสร้างความเสื่อมเสียให้กับรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยเอง เรื่องที่คุยกันวันนี้ก็คือแบกนักโทษ จนเพื่อไทยพัง แบกนักโทษจนเพื่อไทยพัง ถามความรู้สึกของทุกท่านก่อน ความรู้สึกของทุกท่านวันนี้นี่ พี่น้องประชาชนเนี่ยวางหัวใจเป็นกลาง ไม่มีอคติ ท่านเชื่อไหม ว่า นักโทษชายทักษิณชินวัตร ป่วย ขั้นตีทูต ต้องนอนอยู่โรงพยาบาลไม่สามารถเคลื่อนไปไหนได้ เชื่อไม่เชื่อ ท่านเชื่อไหม ว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรคุณพ่อของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนี่ป่วย อาการหนัก ต้องอยู่ในห้อง สังเกตอาการตลอด เชื่อไหม สิ่งนี้แหละครับ คือความรู้สึก ของประชาชน ผมบอกโดยสุจริตใจนะครับ ตั้งแต่เห็นนายกรัฐมนตรี อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ท่านได้แสดงออกต่อสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายโชว์ ไม่ว่าจะเป็นการชกมวยชกลมว่ายน้ำกิจกรรม active ต่างๆเรียกว่าเกือบจะเป็นกิจกรรมแบบ adventure เลยล่ะวิ่งขึ้นเขาบ้างวิ่งขึ้นเนินบ้าง ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ ว่า ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ท่านจะป่วย ถึงขั้นติดเตียง ถ้าอยู่120วัน ไม่สามารถขยับไปไหนได้ มีอาการป่วยอย่างเดียวครับคือป่วยติดเตียง ประการที่สอง ในวันที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ เดินทางกลับมาประเทศไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นคือมารับ โทษตามคำพิพากษา หากสภาพของนายกรัฐมนตรีทักษิณ ลงจากเครื่องบินเจ็ต กัลฟ์สตรีม 650 แล้วอยู่ในรถพยาบาล เปิดหวอรับมาจากลานจอดเครื่องบิน และอยู่ในรถพยาบาล นอนเตียงโบกไม้โบกมือบ้างแต่นอนเตียงและเคลื่อนรถพยาบาลนั้นไปที่ศาลฎีกา แผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่สนามหลวง ขึ้นเป นั่งรถเข็นหรือนั่งเปเข็นไปฟังคำพิพากษา ศาลตัดสินจำคุก8 ปี เข็นเตียงหรือเข็นรถเข็นนั้นกลับมาที่รถพยาบาล เปิดหวอ นำไปสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อทำประวัตินักโทษ หลังจากนั้น พอทำประวัตินักโทษเสร็จ ก็นำท่านที่อยู่บนเตียงหรืออยู่บนรถเข็นนี่พะงาบพะงาบอยู่เนี่ย ใส่รถพยาบาลออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพและไปที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นที่14ถ้ามันมีภาพในวันนั้น เป็นอย่างที่ผมสาธยาย พี่น้องประชาชนก็จะไม่ได้คิดมากนะครับ ก็คิดว่าโอ้ท่านป่วยจริง ก็ขอให้ท่านหายเร็วๆนะ หมดเคราะห์หมดเวรแล้วหมดเคราะห์หมดกรรมแล้วมารับโทษแล้วนอนขนาดนอนติดเตียงยังมารับโทษขนาดเดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นเนี่ยยังมารับโทษ ประชาชนก็เห็นตลอดนี่ครับ ลงจากเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวต้องนั่งรถเข็นมาหรือมานอนเปพยาบาลมาด้วยรถพยาบาลมา ไปศาลก็ไปด้วยรถพยาบาลจากศาลไปเรือนจำไปคุกก็ไปด้วยรถพยาบาล ถ้าภาพที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้นนี่ผมว่าพี่น้องประชาชนในประเทศนี่ไม่คิดมากหรอกครับ เขาอาจจะเห็นใจด้วยซ้ำว่า ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีป่วยจริงและกล้าหาญเข้ามารับโทษเป็นนักโทษชายทักษิณชินวัตร แต่ภาพที่เห็นในวันนั้นท่านทั้งหลายครับ ต้องย้อนนะ ท่านลงจากเครื่องบินเจ็ตมานั่งรถ และก็เดินออกมา ท่าทางแข็งแรง ไม่ ภาษาอีสานว่าไม่เดินแบบคนป่วยอ่ะไม่เดินแบบโกโซโกโซมา เดินแบบแข็งแรง ผ่านหน้าพระบรม สาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็กราบ กราบเสร็จท่านก็เดินมาทักทายมวลชน ขนาดรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมในวันนั้นยังไม่ได้เป็นรองนายกเป็นแค่รองหัวหน้าพรรค เพื่อไทยยังให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่าท่านแข็งแรงดี หลังจากนั้นก็นั่งรถ ไปที่ศาล อาญา ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองศาลฎีกาที่อยู่ข้างสนามหลวงฟังคำพิพากษาเสร็จก็นั่งรถธรรมดาเลยนะครับเป็นขบวนเลยไม่มีรถพยาบาล จากศาลฎีกา ที่สนามหลวง ไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ประมาณ 4 ทุ่มท่านออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ โดยพาหนะที่ยังไม่แจ้งเลยนะวันนี้ว่าไปด้วยพาหนะอะไร รู้อีกทีว่า อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจข่าวออกมาประมาณสัก เกือบเที่ยงคืนว่าขณะนี้ นักโทษชายทักษิณชินวัตรนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นที่14นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นวันนั้น ดังนั้นที่ขณะนี้มีนักการเมืองคนสำคัญมี2รัฐมนตรี ของพรรคเพื่อไทยนี่ พยายามจะมาแถ พยายามจะมาบิดเบือนผมบอกว่าประชาชน ทานข้าวครับ ประชาชนกินข้าวประชาชนไม่ได้กินหญ้าเขามีตาอยู่เขาเห็นอยู่ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เมื่อ นักโทษชายทักษิณชินวัตรอยู่ที่โรงพยาบาลครอบครัวไปเยี่ยม ในกฎกระทรวง ที่ระบุนะครับ ว่าการเอาผู้ต้องขังนี่ไปรักษาตัวนอกเรือนจำเขาก็ระบุไว้นี่ ถ้าเอาไปรักษาพยาบาล โรงพยาบาลนอกสถานที่ เกิน30วัน ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ก็จะต้องทำเรื่อง ถึง อธิบดีกรมราชทัณฑ์ แนบ ความเห็นของแพทย์ผู้รักษาโรค และก็เอกสารเกี่ยวกับโรคนั่นคือผลการตรวจ อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ตรวจแบบไสยศาสตร์ ไม่ใช่ตรวจแบบกายศาสตร์นะครับต้องตรวจแบบวิทยาศาสตร์ จะมโนศาสตร์เองเขียนโรคขึ้นมาไม่ได้มันต้องมีผลประกอบ การตรวจด้วยค่าเลือดค่าความดันค่าอะไรต่างๆแล้วก็ถ้าเป็นโรคร้ายแรงสมมุติเป็นมะเร็งก็ต้องมีการตรวจชิ้นเนื้อมีการ เอ็กซเรย์สมองมีผลการเอ็กซเรย์ MRI ทั่วตัวนี่จะทำยังไงมันเป็นมะเร็งตรงไหน มันต้องมีสิครับ ถึงแม้ว่าวันสองวันแรกที่นำตัวอดีต นายกทักษิณซึ่งเป็นนักโทษชายทักษิณไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจกรมราชทัณฑ์ก็พยายามแถลง ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษก็พยายามแถลง แต่ ฟังไม่ขึ้น เอาละครับ หลายคนอาจจะมองว่าเอาละมาติดคุกคนไม่เคยติดคุกก็เครียดก็มีความดันก็อาจจะไปผ่อนคลายสักหน่อยอีกไม่นานก็กลับ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น ท่านทั้งหลายครับ30วันก็แล้ว เข้า60วัน ก็ยังไม่กลับมาอีก ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ต้องทำเรื่อง ถึงอธิบดีอธิบดีก็ต้องรายงานปลัด ก็ต้องมีเอกสารตามที่ผมว่านั่นนะครับ ก็คือความเห็นของแพทย์ และ เอกสาร ประกอบการตรวจโรคว่าเป็นโรคนั้นจริงป่วยจริง แต่ ตั้งแต่นายกทักษิณนักโทษชายทักษิณ เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ ยังไม่มีการเปิดเผยว่าจริงๆแล้วป่วยเป็นโรคอะไร นี่ประเด็นที่หนึ่ง มาสุขภาพแข็งแรงพอไปโรงพยาบาลบอกว่าป่วยแต่ไม่ยอมบอกว่าป่วยเป็นโรคอะไร ท่านทั้งหลายครับ60วันก็แล้ว90วันก็แล้วทีนี้มันไม่ถึง120วัน ผมสอบถามแล้ว กรมราชทัณฑ์ ไม่เคยอนุญาต ให้นักโทษ ผู้ต้องขังคนใด นอนโรงพยาบาล นอกเรือนจำต่อเนื่องยาวนานกันเกิน120วันเลย ไม่มีครับ มีแต่ เอาไปตรวจโรงพยาบาล อาจจะอยู่3วัน7วันแล้วก็เอากลับมา พักฟื้นที่สถานพยาบาล ถ้าหนักถึงขั้นติดเตียงไปไม่ได้ โรงพยาบาล ที่จะต้องรับก็จะเป็นโรงพยาบาลราชทัณฑ์นั่นคือเคลื่อนย้ายนักโทษจากเรือนจำต่างๆมาไว้ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ไม่เอาไปไว้ในโรงพยาบาล ของกระทรวงสาธารณสุข เพราะ ระเบียบการคุมขังนักโทษ ขณะนอนเตียงต้องนอนรวมกับผู้ป่วยทั่วไป และต้องมีการล่ามโซ่ที่ขาติดกับเตียงระเบียบเขียนไว้อย่างนั้น เขาจึงไม่ เอานักโทษที่ป่วยในลักษณะติดเตียงนั้นไปอยู่ที่ โรงพยาบาลนอกเว้นแต่เอาไปส่งที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ มันเป็นภาพอุจาดตาไง คนนอนติดเตียงแล้ว ยังมีโซ่ ล็อกที่ขาแล้วไปล็อกที่เตียงผู้ป่วยอีก มีคนเดียวนี่แหละ ก็คือนักโทษชายทักษิณจนได้ฉายาว่านักโทษเทวดา ท่านทั้งหลายครับ120วันนี่มันต้องรายงานให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทราบ และต้องบอกนะครับว่า กระทรวง ยุติธรรมเขามอบหมายนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมอบหมายให้ อธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นผู้แถลงแทนว่าเมื่อถึง 120 วันแล้วนี่จะให้ นักโทษ ชายทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจต่อหรือไม่ ล่าสุดครับ กรมราชทัณฑ์บอกว่ายังไม่สามารถ จะตอบได้ว่า จะอนุญาตให้นักโทษชายทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ต่อเกิน 120 วันได้หรือไม่เพราะ ยังไม่ได้เอกสารทางการแพทย์จากหมอที่ทำหน้าที่รักษา และยังไม่ได้เอกสารเกี่ยวกับโรค ที่นักโทษชายทักษิณป่วย ว่าขณะนี้อยู่ในสภาพอย่างไร พูดง่ายๆคือไม่มีใครตอบได้ครับ คนที่เป็นเจ้าของนักโทษชายทักษิณไม่ใช่ครอบครัวนะครับตามกฎหมาย ขณะนี้นักโทษชายทักษิณอยู่ในบังคับ ของกรมราชทัณฑ์เพราะเป็นนักโทษ สิทธิ หน้าที่ ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญในขณะนี้ที่อ้างว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยนั้นไม่ใช่ครับ ขณะนี้นักโทษชายทักษิณ ไม่มีสิทธิตามกฎหมาย เพราะเป็นนักโทษคนที่เป็นเจ้าของคนที่บังคับกำกับดูแล นักโทษชายทักษิณก็คือกรมราชทัณฑ์ ดังนั้นจะมาตะแบง บอกว่าที่ไม่เปิดเผย ว่านักโทษชายทักษิณป่วยเป็นโรคอะไรนั้น เพราะเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วย ไม่ถูกต้อง นี่คือการตะแบงนี่คือการแถเป็นการพูดแบบพวกเซียงเมียงหรือพวกศรีธนญชัยจริงๆแล้ว คนที่เป็นเจ้าของนักโทษชายทักษิณก็คือกรมราชทัณฑ์ กรมราชทัณฑ์จะต้องมาอธิบายว่าวันนี้เนี่ยป่วยเป็นโรคอะไร แต่เขาตอบแล้วว่าเขาตอบไม่ได้ เพราะ แพทย์ผู้ทำการรักษา ยังไม่ได้บอกว่าเป็น โรคอะไร ยังไม่ได้บอกว่าอาการเป็นยังไงและเอกสารเกี่ยวกับการป่วย ที่เป็นวิทยาศาสตร์ เอกสารทางการแพทย์ก็ยังไม่เอามา ท่านทั้งหลาย ดังนั้นเนี่ย มันมองเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลย ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น กับนักโทษชายทักษิณชินวัตรก็คือการสมยอมให้คนคนหนึ่ง ได้รับสิทธิพิเศษ เป็นอภิสิทธิชน ไม่อยู่ภายใต้การบังคับ ของกฎหมายใดๆ เป็นการอุ้มสมช่วยเหลือของอำนาจรัฐอำนาจรัฐนั่นก็คือรัฐบาลรัฐบาลนั้นก็คือรัฐบาลพรรคเพื่อไทย คำถามที่เขาตั้งคำถามมากที่สุดตอนนี้ ประชาชนเชื่อหรือไม่ว่าพรรคเพื่อไทย ไม่ได้อุ้มนักโทษคนนี้ เชื่อไหมครับ ก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็คือลูกสาวไง อุ๊งอิ๊งชินวัตรเป็นลูกสาวของนักโทษ อุ๊งอิ๊งชินวัตร คือหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พรรคที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและเป็นแกนนำ ของรัฐบาลปัจจุบันนี้ก็คือพรรคเพื่อไทย เอาละครับ ตอนนี้ มีความพยายามบิดเบือนว่า เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายใต้ การเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมาย ถึงขนาดว่ารองนายกที่เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนี่ แถบิดเบือนนะครับคนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองนี่มันคนละประเด็น ก็บอกว่า บอกนักข่าวว่าน้องไม่เคยถูกจองจำน้องลงไปสัก 2-3 วันชีวิตมันเครียดนะเราเสียอิสรภาพ หรือสิ่งต่างๆที่เราเคยมีลองเข้าไปนอนดูสักคืนสองคืน ผมว่าวุฒิภาวะในการตอบคำถามที่พี่น้องประชาชนอยากรู้และตอบแบบนี้นี่ วุฒิภาวะต่ำเกินไปครับ ต่ำเกินไป เขาถามกันไม่ใช่ถามกันว่าการติดคุกมันเครียดหรือไม่เครียด การติดคุก ถ้าติด เพราะถูกแกล้ง เพราะไม่ได้ทำผิด แน่นอนครับเครียด แต่ ถ้าติดคุกเพราะได้กระทำความผิดศาลได้ตัดสินแล้วว่าผิด มันก็ต้องยอมรับชะตากรรม เพราะตนเองทำผิด ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือเมื่อศาลฎีกา ศาลสูงสุด ได้ตัดสินจำคุก อดีตนายกทักษิณจนกลายเป็นนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ ทำไมนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตร จึงไม่ไปนอนอยู่ในเรือนจำจึงไม่ไปติดคุก นี่คือเรื่องที่ประชาชนสงสัย ไม่ใช่เรื่องว่า ติดคุกแล้วมันเครียด แล้วบอกผู้สื่อข่าว ลองไปติดคุกดูสัก 2-3 คืนก็จะรู้ว่ามันเครียดขนาดไหน อย่างนี้มันไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะเป็นรัฐมนตรีนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านยังไม่ได้เลยวุฒิภาวะแบบนี้ ดังนั้นการมาแถแบบนี้ การมาตะแบงแบบนี้ไม่เกิดประโยชน์ครับมีแต่จะสร้างความเสื่อมเสีย ให้กับรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยเอง เขาถามคนละประเด็นน่ะ เขาถามเรื่องความไม่เท่าเทียมกัน แต่นี่บอกให้เขาไปติดคุกดู ไม่รู้ว่าที่พูดน่ะปากหรืออย่างอื่น ท่านทั้งหลายครับนอกจากนั้นแล้วนี่ ยังมีการแถเรื่องสิทธิพิเศษ รัฐมนตรีกลาโหม ท่านก็บอกว่า สิทธิพิเศษของนักโทษชายทักษิณนั้น ไม่มีไม่ใช่นักโทษเทวดา ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ เราตรองดูจากความเป็นจริงว่าขณะนี้เนี่ยมันเป็นธรรมไหม มันได้สิทธิพิเศษไหม เขาบอกว่าทักษิณนั้นเป็นเพียงบุคคลหนึ่ง ที่เคยก่อตั้งพรรคไทยรักไทย เป็นความผูกพันในเชิงประวัติศาสตร์ ในเชิงส่วนตัว แต่คงไม่เอารัฐบาลไปเกี่ยวข้องฉะนั้นใครที่โยงเข้าหากันเชื่อว่ารัฐบาลอธิบายได้ เมื่ออธิบายได้ก็ไม่กระทบ นี่รัฐมนตรีกลาโหมพูดอย่างนี้นะครับ คำถามก็คือ อธิบาย มาสิครับ อธิบายมาสิว่าทำไม นักโทษชายทักษิณชินวัตร จึงไม่นอนในคุกแม้แต่วันเดียว แล้วบอกว่า วันนี้สิ่งที่ทำมันเป็นมาตรการและเป็นระบบของกรมราชทัณฑ์ ก็กรมราชทัณฑ์เขายังตอบไม่ได้เลยว่าจะให้นอนต่อหรือไม่นอนต่อเพราะ หมอหรือแพทย์ ที่ทำการรักษานักโทษทักษิณชินวัตรเนี่ย ยังไม่บอกเลย ว่าเขานี่อยู่ในสภาพอย่างไร นอกจากไม่มีความเห็นของแพทย์แล้วในปัจจุบันนี้ ยังไม่มีเอกสาร ทางการแพทย์มาประกอบความเห็นของแพทย์ด้วย ป่วยเป็นโรคอะไรอยู่ในสภาพไหนพังงาบพังงาบ อย่างไร ไม่มีครับ แล้วมันจะเป็นระเบียบของกรมราชทัณฑ์ยังไงกฎกระทรวง เขาก็ห้ามไว้ในข้อที่3ของการนำ ผู้ต้องขังไปรักษา นอก เรือนจำว่าไม่ให้ผู้ต้องขังนอนในห้องพิเศษ